สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามวันนี้ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า E Auto ปี สองพันสิบสาม ถูกที่สุดในตลาดออนไลน์ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ย้ำนะครับ รถสวยสภาพนางฟ้า ปีใหม่ๆ ประหยัดน้ำมันต้องคันนี้ครับ แม็กจัดทรงลงตัวมาให้เรียบร้อยแล้วครับ หน้าท้ายเดิมๆไม่มีประวัติการชนแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับเพื่อนๆ สวยงามแบบนี้กับราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดต่อรองราคากันได้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับ ติดแบ็คลิสต์อย่างไรออกรถง่ายๆที่นี่ที่เดียว สนใจครับ รถจอดอยู่แถวลาดพร้าวครับเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้อยู่ไกลมาดูรถกันได้ อยู่ไกลวิดีโอคอลได้เช่นเดียวกัน คันนี้สวยสุดครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้เอง ใครสนใจรถสภาพเดิมๆ ประหยัดน้ำมันคุ้มค่าครับ กับราคาตอนเป็นป้ายแดงเนี่ยเกือบ เจ็ดแสน ครับ วันนี้เหลือเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สิบสาม สวยๆ งามๆลงตัว โทรมาด่วนที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า เท่านั้นนะครับ